และพอหยุดรถสนิทแล้ว บิ่มจึงลดกระจกลง พร้อมกับชะเง้อมองลงไปยังข้างทาง ที่เห็นมอเตอร์ไซค์เมื่อครู่นี้ แต่ก็พบว่าไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องราวที่ถูกหยิบนำมาเล่าในครั้งนี้ เป็นเรื่องของบิม ซึ่งบิมนั้นเพิ่งจะได้รับราชการมาหมาดๆ และสถานที่ทำงานก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านมากนัก แต่ก็ต้องขับรถไปทำงานอยู่ดีงานที่บิ่มทำอยู่นั้นค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร เพราะต้องคอยดูแลเด็กจำนวนกว่า สี่สิบ คนในทุกๆวัน และไหนจะต้องเป็นครูเวรอีก จึงทำให้บางวันต้องกลับบ้านค่ำมืดอยู่บ่อยๆ ชีวิตของบิ่มวนลูปอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนเช้าของช่วงที่กำลังขับรถไปทำงาน บิ่มก็ต้องรีบชะลอรถ เพราะเห็นว่ามีทั้งรถตำรวจ รถกู้ภัย และรถพยาบาลมาจอดกันอยู่เต็มไปหมด ตรงบริเวณปากทางเข้ามายังหมู่บ้านที่ตนอาศัยอยู่ เมื่อชะลอรถแล้วเพ่งมองดีๆ ก็เห็นว่าทางกู้ภัยกำลังเคลื่อนย้ายร่างของผู้บาดเจ็บ ออกจากข้างทาง ซึ่งบิ่มเองก็ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วหรือยัง จึงคิดว่าตอนกลับจากที่ทำงาน ค่อยมาถามที่บ้านก็ได้ว่าคนเจ็บเป็นใคร และเกิดอะไรขึ้นพอมาถึงโรงเรียนและกำลังเข้าสอน บิ่มก็ได้ยินเด็กนักเรียนห้องตัวเองพูดว่า วันนี้ก่อนนั่งรถประจำทางมาโรงเรียน เห็นแถวปากทางหมู่บ้าน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น และยิ่งได้ยินแบบนั้น บิ่มก็ยิ่งสงสัยว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้องเก็บงำความสงสัยนี้ไว้ จนกลับมาถึงบ้านบิ่มก็รีบถามที่บ้านทันทีว่า อุบัติเหตุที่เกิดแถวปากทางเข้ามายังหมู่บ้านนั้น มีความเป็นมาอย่างไง เพราะตอนออกไปทำงานเห็นทั้งรถพยาบาล รถกู้ภัย และรถตำรวจมากันเต็มเลย แม่ของบิ่มจึงเล่าว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุ เป็นผู้หญิงอายุราวๆสามสิบต้นๆนี่แหละ และวันที่เกิดเหตุ หลังจากเลิกงานแล้ว ผู้เสียชีวิตได้ไปดื่มที่บ้านเพื่อนจนถึงช่วงเช้า เพราะวันนี้เป็นวันหยุดงานของแก ทีนี้พอเลิกดื่มกัน ผู้เสียชีวิตก็ฝืนขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วยิ่งช่วงปากทางของหมู่บ้าน เป็นทางโค้งด้วย รถก็เลยเสียหลัก พุ่งอัดชนต้นไม้จนเสียชีวิตคาที่ พอได้ยินที่แม่เล่า บิ่มก็รู้สึกใจหายวาบ เพราะเมื่อเช้ายังคิดอยู่ว่า ผู้เสียชีวิตน่าจะแค่บาดเจ็บสาหัสเฉยๆ ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้พอประเด็นสนทนาเรื่องนี้จบไป ทุกคนในบ้านก็ลืมๆกันไป เพราะบ้านของบิมก็ไม่ค่อยจะสนใจพวกเรื่องลี้ลับอะไรมากมาย และจุดเริ่มต้นที่ทำให้บิมกลับมาเชื่อเรื่องลี้ลับ ก็ตอนที่โรงเรียนจัดค่ายภาษาอังกฤษ แล้วต้องมีการนอนที่โรงเรียนด้วย ซึ่งตัวบิมเองนั้นสอนอยู่ในหมวดภาษาต่างประเทศ และก็เป็นครูใหม่ จึงได้รับหน้าที่ดูแลกลุ่มนักเรียนที่ต้องนอนที่โรงเรียน ทีนี้พอเข้าช่วงกลางคืน จัดกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาต้องปล่อยแถวให้นักเรียนไปนอนตามห้องที่จัดไว้ให้ บิ่มก็ต้องรับภาระหนักเป็นเท่าตัว เมื่อนับจำนวนนักเรียนแล้วขาดไปหนึ่งคน และพอนับดีๆอีกรอบ ก็พบว่ามีนักเรียนขาดหายไปจากแถวจริงๆ บิ่มจึงถามเด็กคนอื่นๆว่าเพื่อนหายไปไหน ซึ่งก็ได้คำตอบว่าเพื่อนปวดท้อง ไปเข้าห้องน้ำตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้ว แต่ยังไม่กลับมาสักที ได้ยินแบบนั้น บิ่มเลยบอกว่าขออาสาสมัครไปกับครู ไปเรียกเพื่อน แต่ก็ดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่มีใครยกมือเลยสักคน พอเป็นแบบนั้น บิ่มก็ไม่รู้จะทำยังไง จะดุก็ไม่ได้ จึงตัดสินใจที่จะไปตามเด็กคนนั้นเอง แต่พอบิ่มจะเดินออกไป หนึ่งในนักเรียนก็บอกบิ่มว่า เพื่อนอาจจะหนีกลับไปนอนรอที่ห้องแล้วก็ได้ แต่บิ่มไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนัดกันไว้แล้วว่า หากไปห้องน้ำก็ให้กลับมารวมที่นี่ก่อนที่จะปล่อยแถว ดังนั้นบิ่มจึงบอกให้นักเรียนคนนั้นออกไปหาเพื่อนด้วยกัน แล้วให้ที่เหลือรออยู่ตรงห้องประชุม ในระหว่างที่เดินไปยังห้องน้ำ นักเรียนหญิงที่มากับบิ่มชื่อว่านัทก็บ่นไปตลอดทางว่า ครูจะลากหนูมาด้วยทำไม ห้องน้ำไกลมาก อยู่ตั้งหลังตึกวิทย์ แต่บิ่มก็ไม่ได้ตอบอะไรนัทออกไป เพราะว่าใจจดจ่ออยู่กับแพทที่หายไปเข้าห้องน้ำ และพอทั้งสองคนเดินมาถึงตรงห้องน้ำด้านหลังตึกวิทย์ ก็พบว่าไฟห้องน้ำถูกเปิดอยู่ บิ่มจึงบอกให้นัทรออยู่ตรงหน้าห้องน้ำ แล้วตนเองจะเข้าไปเรียกแพทให้ออกมา แต่ก็ดูเหมือนว่านัทจะไม่ยอมอยู่ตรงหน้าห้องน้ำคนเดียว บิ่มก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงให้ลูกศิษย์เข้ามาตามหาเพื่อนด้วย ประตูห้องน้ำหญิงหลังตึกวิทย์ ถูกเปิดออกมาทีละบาน แต่ทั้งบิ่มและนัทก็ไม่พบใครอยู่ในนั้น จนกระทั่งเดินมาถึงห้องที่อยู่ข้างในสุด ก็พบว่ามันล็อกอยู่ บิ่มจึงตะโกนเรียก เผื่อว่าแพทจะอยู่ข้างในนั้น และก็เป็นแบบที่คิดจริงๆ เพราะหลังจากตะโกนเรียกแล้ว ก็ได้รับเสียงตอบกลับมาจากแพท ซึ่งแพทก็บอกว่าตนเองนั้นปวดหนัก เลยหนีมาเข้าห้องน้ำที่นี่ ไม่กล้าเข้าที่ห้องประชุม ทีนี้บิ่มเลยบอกว่าให้รีบจัดการธุระให้เสร็จ เพราะตอนนี้กำลังจะปล่อยแถวให้ไปนอนแล้ว แพทจึงตะโกนกลับมาว่า ครูกับนัทกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวหนูจะรีบตามไป ทีแรกนั้นบิ่มก็ไม่ยอม แต่ด้วยความที่เด็กในหอประชุมจะรอนาน จึงยอมกลับไปปล่อยแถว เมื่อกลับมาถึงหอประชุม บิ่มก็พบว่านัทวิ่งตามมาด้วย จึงดุไปว่าทำไมไม่อยู่เป็นเพื่อนแพท นัทก็บอกว่า พอบิ่มเดินออกมาได้สักพัก ไฟก็ติดติดดับดับ นัทเลยตะโกนเรียกให้แพทออกมาเร็วๆ แต่แพทก็บอกว่ายังทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จ นัทตามครูบิ่มไปก่อนก็ได้ นัทก็เลยรีบวิ่งตามบิ่มมาที่หอประชุม ได้ยินแบบนั้น บิ่มก็ไม่รู้จะดุยังไง เพราะดุไปก็ไม่ได้อะไรขึ้น จึงรีบปล่อยแถวให้นักเรียนกลับไปนอน ส่วนตัวเองก็ตามนักเรียนไปที่ตึกนอน พร้อมกับนับจำนวนคน และก็พบว่า แพทตามมาเข้าห้องนอนในห้อง และไม่ได้พูดจาอะไรกับใครเลย ต่อมาในช่วงเช้าเวลาราวๆหกโมงกว่า บิ่มก็ถูกเพื่อนครูที่จัดกิจกรรมร่วมกันมาปลุก ด้วยท่าทางตื่นกลัว ในครั้งแรก บิ่มก็คิดว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรกับนักเรียนหรือเปล่า แต่ก็กลับไม่ใช่ เพราะเพื่อนคนนั้นบอกว่าให้รีบไปดูที่ห้องน้ำหลังตึกวิทย์ ตอนนี้ทั้งกู้ภัย รถพยาบาล และตำรวจกำลังมา ได้ยินแบบนั้นบิ่มก็รีบวิ่งออกจากห้องพักไป ทั้งที่ผมยังยุ่งอยู่ เพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และพอวิ่งไปถึงห้องน้ำหลังตึกวิทย์ บิ่มก็แทบล้มทั้งยืน เพราะเห็นร่างไร้วิญญาณของนักเรียนที่ตนเองเพิ่งมาตามเมื่อคืนนี้กำลังถูกหมอตรวจ ในตอนนั้นบิ่มทำอะไรไม่ถูกเลย เพื่อนครูด้วยกันจึงต้องช่วยประคองบิ่มไว้ และพอทุกอย่างผ่านพ้นไป ทางโรงพยาบาลก็นำร่างของแพทไปชันสูตรเพิ่มเติม เพราะญาติค้างคาใจกับการเสียชีวิต ถึงแม้ว่าหลักฐานที่อยู่ในห้องน้ำจะบ่งชัดแล้วว่าแพทกินยาเกินขนาด จนทำให้วันนั้นค่ายภาษาอังกฤษต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยาย และทางครูผู้จัดก็ได้รับคำถามจากผู้ปกครองอีกหลายคน ถึงเรื่องการเสียชีวิตของนักเรียนในค่าย แต่ทางครูอย่างพวกบิ่มเองก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้แน่ชัด เพราะต้องรอผลชันสูตรจากโรงพยาบาล จนผ่านมาอีกวันก็ทราบผลชันสูตรว่า แพทกินยาเกินขนาดเพื่อปลิดชีพตัวเองจริงๆ และแน่นอนว่าผู้ปกครองบางคนก็พุ่งเป้ามาที่พวกครู เพราะเกิดเหตุในขณะที่กำลังเข้าค่ายภาษาอังกฤษ และเด็กก็ต้องอยู่ในความดูแลของครูอยู่แล้ว ดังนั้นทางฝ่ายครูที่รับผิดชอบกิจกรรม จึงถูกผู้ปกครองบางท่านประณามที่ปล่อยให้เด็กทำแบบนี้ ตอนนั้นเองบิ่มก็รู้สึกผิดมากๆ ที่ไม่รู้ว่าแพทจะแอบออกไปเข้าห้องน้ำแล้วกินยาเกินขนาดเพื่อจบชีวิตตัวเอง แต่ด้วยความที่ยังต้องทำหน้าที่ในการดูแลนักเรียน บิ่มจึงไม่สามารถลาพักได้ ดังนั้นวันต่อๆไป บิ่มก็ยังคงไปทำงานตามปกติ และดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่แพทเสียชีวิตไป บิ่มก็มักจะได้อยู่เวรตอนเย็นตลอด จึงทำให้กลับบ้านค่ำ เพราะนอกจากจะต้องส่งนักเรียนกลับจนครบแล้ว บางครั้งบิ่มยังมีงานค้างให้ต้องเคลียร์ ทำให้กว่าจะกลับถึงบ้าน ตะวันก็ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ในวันนั้นเอง บิ่มก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ เพราะในขณะที่กำลังขับรถผ่านโค้งปากทางเข้าหมู่บ้าน บิ่มจำได้ว่าไม่มีรถคันไหนวิ่งมาพร้อมกับบิ่มเลย แต่อยู่ๆ ในขณะที่กำลังจะเลี้ยว บิ่มก็ต้องเหยียบเบรกจนมิด เพราะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ขับปาดหน้าหายลงไปอย่างข้างทาง และพอหยุดรถสนิทแล้ว บิ่มจึงลดกระจกลง พร้อมกับชะเง้อมองลงไปยังข้างทาง ที่เห็นมอเตอร์ไซค์เมื่อครู่นี้ แต่ก็พบว่าไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งลองฉายไฟไปทางนั้น ก็พบเพียงแค่พงหญ้า และเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไร บิ่มจึงกลับขึ้นมาบนรถด้วยความงุนงง แล้วขับกลับบ้านไปในทันที พอกลับถึงบ้าน บิ่มก็ไม่ได้เล่าอะไรให้คนที่บ้านฟังเลย เพราะคิดว่าตนเองอาจจะตาฝาด จนกระทั่งเช้าวันถัดมา บิ่มก็ขับรถไปทำงานตามปกติ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไม่ปกติก็คือ ในขณะที่กำลังจะขับผ่านจุดเดิมที่เคยเกิดอุบัติเหตุ บิ่มก็ต้องค่อยๆชะลอรถให้ช้าลง เพราะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ตรงข้างทาง ในตอนแรก บิ่มกะว่าจะจอดรถและลงไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอรถจอดสนิท แล้วตั้งใจเปิดประตูลงไป กลับไม่พบใครอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป บิ่มจึงกลับขึ้นมาบนรถด้วยความฉงนใจ แต่ด้วยความที่ต้องไปทำงานต่อ จึงไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วรีบขับรถไปยังโรงเรียนในทันที และพอไปถึงโรงเรียน บิ่มก็มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนครูด้วยกัน บิ่มจึงเล่าว่า ทั้งเมื่อวานและเช้าวันนี้ ตนเจอเรื่องแปลกๆเข้าให้ และพอเพื่อนครูของบิ่มได้ยินสิ่งที่บิ่มเล่า ก็บอกกับบิ่มว่า สิ่งที่บิ่มเห็นไม่น่าจะเกิดจากความตาฝาดได้ เพราะน่าจะเป็นวิญญาณของสิ่งลี้ลับที่เร่ร่อนอยู่แถวๆนั้นมากกว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่บิ่มจะตาฝาด เพราะบิ่มไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ก็ดูเหมือนว่าบิ่มจะยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จากสิ่งที่เพื่อนครูของบิ่มสรุป เพราะตั้งแต่เกิดมา บิ่มเองก็ไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับพวกนี้เลย แม้แต่น้อย จึงไม่อยากจะปักใจเชื่อมากนัก จนกระทั่งช่วงบ่ายของวัน ในห้องพักครูหมวดภาษาต่างประเทศ บิ่มไม่มีสอน และกำลังจะเตรียมตัวไปหาอะไรกินที่โรงอาหาร แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปแล้ว เพราะเพื่อนครูที่อยู่ทางตึกธุรการ แวะมาบอกข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องการเสียชีวิตของแพท และเมื่อครั้งแรกที่บิ่มได้ยินนั้น ข่าวก็แทบอ่อน เพราะเพื่อนครูคนนั้นบอกว่า แพทไม่ได้เสียชีวิตในช่วงเช้า แต่เสียชีวิตในช่วงก่อนที่บิ่มจะเรียกนักเรียนในค่ายมารวมตัวกันเพื่อปล่อยแถวไปนอน และเพื่อนครูคนนั้นก็บอกอีกว่า เท่าที่ตามมานั้น สาเหตุการฆ่าตัวตายของแพท เกิดจากการที่ต้องสูญเสียน้าสาวไปด้วยอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ เพราะแพทสนิทกับน้าสาวมากๆ นับได้ว่าน้าอยู่กับแพทมาตั้งแต่แบบเบาะ จึงเปรียบเสมือนแม่ที่คอยดูแลแพทในเรื่องต่างๆ และตั้งแต่เสียน้าไป ทางครอบครัวของแพท ก็บอกว่าแพทร้องไห้ทุกคืน และชอบบ่นว่าอยากจะตามน้าไป เพราะไม่มีใครเข้าใจแพทเท่าน้าอีกแล้ว จนค่ายภาษาอังกฤษถูกจัดขึ้น จึงเป็นเหตุให้แพทกินยาฆ่าตัวตาย เพื่อจบชีวิตตัวเองลง ซึ่งเรื่องราวที่บิ่มได้ยินจากปากเพื่อนครูแผนกธุรการนั้น ก็ทำให้บิ่มแทบจะก้าวขาไม่ออก เพราะแสดงว่าแพทที่บิ่มและคนอื่นๆเจอ ในคืนเข้าค่ายนั้น ไม่ใช่แพทที่ยังมีลมหายใจอยู่ แค่คิดแบบนั้นก็ขนลุกเกลียวไปทั้งตัว แต่ก็ดูเหมือนว่าบิ่มจะยังคงสะดุดใจกับเรื่องน้าสาวของแพท บิ่มจึงถามรายละเอียดการเสียชีวิตของน้าสาวแพทอีกครั้ง และคำตอบที่บิ่มได้รับ ก็ทำให้บิ่มหน้าถอดสีไปเลย เพราะน้าสาวของแพท ขับมอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้ตรงบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านของบิ่มนั่นเอง ในตอนนั้นบิ่มรู้เลยว่า สิ่งที่ตนเองเผชิญในตอนขากลับบ้าน และตอนไปทำงานนั้น ไม่น่าจะใช่คน และตั้งแต่นั้นมา บิ่มก็หมั่นไปทำบุญให้แพท และน้าสาวของแพท ในวันหยุด จนเรื่องทุกอย่างค่อยๆซาลงไป และกลายเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่น